บัญชีมาที่ LINE @studyplus ได้เลยนะจ๊ะทางเรานะคะจะโอนเงินให้ไม่เกินวันอังคารเด้อนะจ๊ะไม่เกินเพราะว่าเดี๋ยวโอเค ทีนี้นะคะก็ ครูยุ้ยขอโปรโมทนิดนึงนะคะออสเตรเลียเนี่ยนะคะ เมื่อน้องจบปริญญาตรีโทเอกนะคะน้องสามารถที่จะทำงานได้ที่ออสเตรเลียด้วยนะคะเรียนปริญญาตรีโทเอกได้วีซ่าทำงานที่ประเทศออสเตรเลียดีมากๆเลยและตอนนี้ประเทศอะไรได้ค่าแรงที่สูงที่สุดในโลกได้ไปเลย300 บาทตอนนี้นะจ๊ะ
ตอบเลยจ้าตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้จ้า รับไปเลย300 300 300
นะจ๊ะประเทศอะไรที่ค่าแรงที่สูงที่สุดในโลกในขณะนี้ค่ะนะคะเดี๋ยวดู CF
โอ้โห
CF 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 ออสเตรเลียน้องพลอยวันวันลิสนะคะวันลิสใช่ไหมน้องพลอยดีใจด้วยค่ะนะคะคนไหนไม่คลิกไลค์คลิกแชร์เยอะๆมันจะขึ้นช้ามากนะคะทีนี้จะต้องไปร่วมนะคะโอเคนะจ๊ะโอเคมานะจ๊ะโอเค
ใช่
ทีนี้นะคะต่อไปนะคะคุณขออัปเดตนิดนึงนะคะที่ CIM ที่ให้สปอนเซอร์ในวันนี้เนี่ยก็จะมีนะคะทุนสามารถยื่นใบสมัครทุนได้นะคะก็คือส่งพาสปอร์ต
เบาๆเบา
ทรานสคริปต์ รีซูเม่นะคะแล้วก็สามารถที่จะยื่นทุนได้นะคะปริญญาตรีนะคะที่ประเทศออสเตรเลียนะคะดีมากๆเลยและตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะเรียนปริญญาตรีในคณะบริหารหรือว่าจะเป็นโรงแรมหรือว่าจะเป็นสายธุรกิจนะคะ accounting เริ่มต้นที่ 20,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะเรียนแบบ pathway เข้า University ไปเลยนะคะต่อไปคำถามนะคะอยู่ที่300 บาทนะคะ300 บาท
300 ค่ะ
ออสเตรเลียนะคะเริ่มต้นถ้าเกิดเป็น pathway คือเรียนปริญญาตรีเนี่ยเริ่มต้นเทอมละกี่บาทคะนะคะจบมาได้วีซ่าทำงานอีกแล้วก็สามารถที่จะทำงานอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียได้ค่าแรงที่สูงที่สุดในโลกในขณะนี้นะคะ CF มานิดนึงตอบคำถามนะคะขอขอบคุณสปอนเซอร์นะคะ Paris University Canterbury Language Academy นะคะ Canterbury Business College แล้วก็ CIM มหาวิทยาลัยนะคะที่สอนเกี่ยวกับธุรกิจ Accounting หรือว่าจะ IT นะคะในขณะนี้ Management นะคะ ที่ออสเตรเลียนะคะอันนี้ที่ครูยุ้ยบอกนะคะปริญญาตรีค่ะนะคะปริญญาตรีนะคะ CF นะคะ20,000นะคะน้องจิระวดีนะคะเอิงเหงตระกูลอึ้งเหงตระกูล
โอเค
ทันไหม
ทันค่ะทันค่ะ
โอเคทันได้เลยน้องจิรวดีรับไปเลยกี่บาทจ้า
300จ้า
นะจ๊ะขอบคุณสปอนเซอร์นะคะที่เราทำให้คืนนี้นะคะสนุกสนานแบบนี้เย้ นะคะ และประเทศอังกฤษตอนนี้นะคะมีส่วนลด 2,000 ถึง 4,000 ปอนด์นะคะ นอกจากนี้ตั๋วเครื่องบินยังฟรีได้ด้วยนะจ๊ะ ก็จะเป็นBangor หรือว่าที่ UWE นะคะที่ UV นะคะคำถามต่อไปนะจ๊ะคำถามต่อไป 100 บาท 100 บาท 100 บาทนะคะคำถามต่อไป 100 บาทนะคะ มหาวิทยาลัยในประเทศอะไรที่คุณยุ้ยแถมตั๋วเครื่องบินนะคะ เรียนนะคะ ประเทศอะไรบ้างนะจ๊ะตอนนี้นะคะโปรโมชั่น CF นิดนึงนะคะ แถมตั๋วเครื่องบินในไลฟ์สดนี้นะคะคุณยุ้ยโปรโมทนะคะ จะต้องสมัครภายในสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะคะ จะได้ตั๋วเครื่องบินฟรีนะคะ ที่ประเทศอะไรเด้อ CF นิดนึงนะคะ CF นิดนึงที่เมื่อกี้ครูยุ้ยบอกนะคะ อังกฤษใช่เลย CF นะจ๊ะ คนแรกที่ตอบได้น้องวสันต์นะคะ สุริยันนะคะ น้องวสันต์สุริยัน
โอเค
นะคะ น้องวสันต์สุริยันนะคะ น้องวสันต์สุริยันแคปหน้าจอนะคะ ส่งเลขที่บัญชีมาที่ LINE @studyplus ทางเราจะจัดส่งให้นะจ๊ะ จดทันบอ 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 บอทันทันบอ
ไม่ทานคนเยอะมาก
คนเยอะมากค่ะนะคะ แล้วก็คุณยุ้ยขอโปรโมทต่อไปนะคะมอลต้ารู้จักมอลต้านะไหมมอลต้าเนี่ยเป็นประเทศเรียนและก็ทำงานได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาหรือปริญญานะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นเรียนภาษาที่มอลต้าแถมตั๋วถูกไหมแล้วก็เรียนนะคะปริญญาโทที่มอลต้า1ปีได้วีซ่าทำงานอีกประมาณ 300,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะคำถามคือ
คือ
คำถามประเทศมอลตาที่เมื่อกี้คุณยุ้ยบอกแล้วอยู่ใต้ประเทศอิตาลีสามารถเรียนและทำงานได้ปริญญาโท เรียนกี่ปีนะคะ ราคา 300,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ได้วุฒิของประเทศอังกฤษนะคะ เรียนกี่ปีได้เงิน 3,500 บาทมอลตาเรียนกี่ปี CF CF ด้วย
CF เลยจ้ากี่ปีกี่ปี
ปูหนีบปูหนีบปูหนีบ ปูหนีบ
อยู่ไม่ได้ค่ะปูหนีบ เจ็บค่ะปูหนีบ ปูหนีบอีปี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 
ปูหนีบนะจ๊ะดูสิมอลตาเมื่อกี้นะจ๊ะมอลตากี่ปี
คุณเน็ตเมาท่า
น้องจิรวดี
จิรวดีอีกแล
เฮงตรากูลใช่ไห้ม
ว
จิรวดีตอบได้อีกแล้วคนไหนไม่คลิกไลค์คลิกแชร์เยอะๆนะจ๊ะจะตอบได้ช้านะโอเคไหมไปคลิกไลค์คลิกแชร์ในเพจนี้เยอะๆนะคะเพราะฉะนั้นเวลาตอบมันจะเร็วเวอร์มากนะจ๊ะ ต่อไปนะคะปริญญาโท นะจ๊ะตอนนี้มีโปรโมชั่นกรีนิชมหาลัยกรีนิชนะคะของประเทศอังกฤษปริญญาโทแค่ 200,000 กว่าบาท 200,000 กว่าบา
200,000จ้า
200,000 กว่าบาทอะน้องดีเวอร์มากนะคะ ก็เรียน 1 ปีได้วีซ่าทำงานอีก 6 เดือนเลยนะคะ ดีมากๆ อันนี้สามารถเรียนที่สิงคโปร์ได้นะคะ ประมาณ 200,000 กว่าบาทเองนะคะ สอบภาษาอังกฤษกับครูยุ้ยฟรีด้วยฟรี
ฟรี ฟรี
ฟรีไหม
ฟรี
ฟรีไหม
ฟรีจ้า
ทีนี้นะคะน้องๆเนี่ยสามารถนัดกับครูยุ้ยได้นะคะ มาสอบฟรีนะคะ อยากจะเรียนปริญญาโทแค่ประมาณ 200,000 กว่าบาทได้วีซ่าทำงานในสิงคโปร์อีก 6 เดือนนะคะ ที่ LINE @studyplus นัดสอบฟรีเลยดีเวอร์เวอร์เวอร์ไหม
เวอร์
เวอร์เวอร์
เวอร์มาก
ไม่ใช่เวอร์มากประมาณว่ามันคือความจริง
เวอร์แต่จริงนะคะ
เปล่าประมาณโยนมุกกันนะคะคำถามต่อไปนะคะคำถามต่อไป เงินสดรางวัล 100 บาทนะคะ 100 บาทนะคะ เมื่อกี้มหาวิทยาลัยในสิงคโปร์ใช่ไหมคะ ที่กรีนิชมหาลัยของอังกฤษเนี่ยไปตั้งอยู่ในสิงคโปร์เรียน 1 ปี ได้วีซ่าทำงานกี่เดือนคะ ได้วีซ่าทำงานกี่เดือนตอบได้ได้ 100 บาทเด้อ CF นิดนึง ปูนี่ปูนี่ปูนี่น้องปูนี่
ยังไม่หนีบค่ะยังไม่หนีบนิดนึง
CF เด้อ วันนี้มาทำแบบประมาณว่ามาเล่นเกมกันนะปีใหม่กัน ปูนีบนะจ๊ะปูนีบเด้อ นะตอบกันได้ยังเอ่ย6 เดือนนะจ๊ะ โอเค 6 เดือนได้เลยนะจ๊ะ แฟนตัวยง น้องน้องอะไรเอ่ย น้องแฟนตัวยงใช่ไหมคะบลูสกายบลูสกายได้รับไปเลย
บูสกายจ้า
แคปหน้าจอนะคะ ได้เงินกี่บาท
100จ้า
100 บาทนะคะคลิกไลค์คลิกแชร์นิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดไม่คลิกไลค์คลิกแชร์เยอะๆเนี่ยมันจะขึ้นช้านะคะคำตอบใกล้เวลาเข้ามาแล้วจับรางวัลใหญ่ ใช่ไหมจ๊ะ
รางวัลใหญ่จ้าเรียกเข้ามาเรียกเข้ามาจ้ารางวัลใหญ่จ้า
ต่อไปนะจ๊ะไอร์แลนด์เนี่ยนะคะ ตอนนี้มีทุน 50%นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วประเทศไอร์แลนด์เนี่ยนะคะ สามารถเรียนแล้วก็ทำงานได้นะคะ แล้วรู้ไหมว่าประมาณ 9 ใน 10 ที่ top นะคะ IT เช่น Facebook Twitter Google นู่นนี่ตอนนี้ตั้งอยู่ประเทศไอร์แลนด์แล้วครูยุ้ยได้รับเชิญโชคดีมาก ๆ เลยนะคะทริปที่แล้วเป็นคนไทยคนเดียวนะคะ ที่ได้ไปเยือน Facebook นะคะบริษัทหรือว่าจะเป็น Google หรือว่า Twitter ต่างๆ ดีมาก ๆ ไปตามดูใน YouTube ของครูยุ้ยได้นะคะ ไปเยี่ยมแล้วก็ไปสัมภาษณ์เด็กนักเรียนที่ได้ทำงานนะคะ Google Facebook Twitter ได้เงินเดือนเป็นแสน ๆ เลยนะคะ ที่ไอร์แลนด์เนี่ยตอนนี้เป็น hub ของ IT ของในยุโรปทั้งหมดดีเวอร์เวอร์มากนะคะ ซึ่งนะคะตอนนี้มีทุนถึง 50%นะคะ ที่ประเทศไอร์แลนด์ที่ NCI ส่งใบสมัครกับครูยุ้ยได้นะคะ Passport Transcript Resume มาก่อนนะคะ ที่ Line @studyplus นะคะ ก็ทุนถึง 50% เลย แล้วก็จบมาได้วีซ่าทำงานในประเทศไอร์แลนด์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกบริษัทยา pharmaceutical นะคะ ตอนนี้นะคะส่วนใหญ่จะตั้งอยู่ในไอร์แลนด์แล้วนะคะ ส่งใบสมัครนะคะ ส่งหลักฐานมาก่อน ทุน 50% ของประเทศไอร์แลนด์นะคะ @studyplus นะคะ ส่งหลักฐาน passport transcript resume นะคะ ไม่ต้องเสียค่าสมัครเด้อนะจ๊ะคำถามต่อไปคำถามต่อไป คำถามต่อไป 300 บาทเด้อ ประเทศอะไรนะคะที่ครูยุ้ยบอกแล้วนะคะ ประเทศอะไรที่ตอนนี้ Facebook นะคะ Twitter นะคะ หรือว่าจะเป็น Google นะคะ 9 ใน 10 นะคะ Top 10 เนี่ยนะคะ Top 10 ของโลกเนี่ยนะคะ 9 ใน 10 เนี่ยตั้งอยู่ในประเทศนี้นะคะคือเขาจะเป็นศูนย์กลางในยุโรปนะคะ ประเทศอะไรใครตอบได้ได้ 300 บาทเด้อส่งไปสมัครฟรีได้กับครูยุ้ยนะนะจ๊ะโอเคไหมคนไหนสนใจที่จะไปเรียนต่อต่างประเทศนะคะครูยุ้ยไม่เสียค่าบริการมีโปรโมชั่นเพียบนะคะ เรียนต่อต้องนึกถึงครูยุ้ยเท่านั้นพร้อมทุนด้วยโอเคไหมคลิกไลค์นิดนึงย่าใครไม่คลิกไลค์คลิกแชร์นะคะคำตอบมันไม่ค่อยขึ้นนะคะนะ เต้นรอคำตอบดีกว่า สีดาวเนาะ สี สีสี คลิกไลค์นิดนึงเด้อ วิว สี
สีดาวบอ
สีดาวบอ ดูสิคำตอบขึ้นหรือยังเนาะ ไอร์แลนด์ถูกต้องเลยเนาะคนไหนตอบโอเคไอร์แลนด์คนแรกใครเอ่ยประเทศไอร์แลนด์แป๊บนึงนะจ๊ะ ประเทศไอร์แลนด์โอเคอ่ะน้องนัทแล้วกัน น้องนัทเนี่ยเห็นไหมคนแรกไอร์แลนด์ นี่ไงน้องนัท น้องนัทนัทพิษ น้องนัทนัทพิษได้กี่บาทเด้อ
300 300จ้า 300
300 300 300 น้องนัทนะจ๊ะแคปหน้าจอส่งมาที่ไลน์แอดสติพันธ์เลขที่บัญชีนะคะโอเคไหม สีดาวบอ สั่นกระดิ่งนิดนึงเด้อตื่นตื่นกันเด้อตื่นตื่นตื่นเราจะจับรางวัลใหญ่กันแล้วนะจ๊ะโอเคไหม
กดแชร์กดแชร์จ้ารางวัลใหญ่กำลังจะเข้ามาจ้า
ครูยุ้ยขออัปเดตก่อนจะจับกันแล้วตอนนี้ครูยุ้ยขออัปเดตนิดนึงนะคะครูยุ้ยก็ตอนนี้นะคะในปี 2020 นะคะ 2020 นะคะครูยุ้ยจะมีสำนักงานที่ประเทศอินเดียพม่าฟิลิปปินส์กัมพูชานะคะที่ลาวไทยครูยุ้ยมีอยู่แล้วนะคะครูยุ้ยก็จะไป Southeast Asia แล้วก็เอเชียใต้นะคะก็จะมีเรื่องทุนโครงการต่างๆที่นะคะหน่วยงานต่างๆหรือมหาวิทยาลัยนะคะ support ครูยุ้ยครูยุ้ยก็ขอบคุณนะคะที่สปอนเซอร์ดีๆนะคะที่ช่วยเหลือครูยุ้ยนะคะที่จัดโครงการดีๆแบบนี้ให้กับน้องๆนะคะส่วนนะคะน้องๆมัธยมนะคะตอนนี้นะคะจะมีทุนสมทบด้วยติดตามกันนะคะถึงเวลาแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวครูยุ้ยขอโปรโมทนิดนึงสปอนเซอร์ เด้อขอเดินให้ดูนิดนึงสปอนเซอร์ของเราน่ารักมากเย้ ที่มหาวิทยาลัยเขานะคะนี่นะจ๊ะ แล้วก็ Canterbury Language Academy เยอะนะจ๊ะ เป็นสปอนเซอร์ในค่ำคืนนี้นะจ๊ะ ก็ทุนนี้ก็จะไปเรียนที่นี่นะคะที่ซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียนะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะที่โปแลนด์เรียนถูกและดีมีในโลกนะคะ สมัครผ่านครูยุ้ยเท่านั้นนะคะไม่ต้องเสียค่าบริการนะคะ เริ่มต้นที่ 30,000 บาทนะคะ English Studio นะคะ ประมาณ 10,000 บาทเท่านั้นเองต่อเดือนนะคะ เรียนภาษานะคะ แล้วก็ประมาณ 10 กว่าประเทศนะคะ แถมตั๋วเครื่องบินถึงเวลาแล้วเด้อนะจ๊ะ ถึงเวลาแล้วจับและแจกจริงบอยเอา list มา คลิกไลค์คลิกแชร์เยอะๆตอนนี้รออีก2นาทีนะรออีก2นาทีตอนนี้นะคะ เดี๋ยวจะจับแล้วคลิกไลค์คลิกแชร์ตอนนี้นะคะ ไม่งั้นจะไม่ได้จับขึ้นมาเด้อคลิกไลค์คลิกแชร์ตอนนี้นะคะ เพราะเราจะเลือกคลิกไลค์คลิกแชร์นะคะ2นาที2นาทีไม่เกิน2นาทีนี้1นาทีแล้วกัน บอยเดี๋ยวเตรียมนะจ๊ะน้องบอย
ถึง100คนเราแจก อ๋อนะ
ใส่ถุงมันเลยเดี๋ยวโชว์นิดนึงใช่ไหมมาเดี๋ยวใส่ถุงนี่นะจ๊ะโอเคนะจ๊ะเดี๋ยวรอนิดนึงนะคะรออีก1นาทีโอเคไหมนะจ๊ะ
ขอ 100คนขอ100คน
ก่อนที่เรา
เธอเก็บทำแบบใส่ถุง
ขอโอเค
ทำเอกสารใส่ถุงไปหยิบเอาเอง
ก่อนที่เราจะมาจับกันแล้วตอนนี้นะคะ ขอโบกธงนิดนึง ขอโบกธงบอกธงค่อยๆเดินแบบนะ ประเทศแรกนะคะโปแลนด์นะคะโปแลนด์ถูกและดีมีในโลกนะคะประมาณ 30,000 เท่านั้นเองนะคะ MBA ประมาณ 90,000 บาทนะคะประมาณนี้นะคะเรียน1ปีทำงาน1ปีก็โปแลนด์เนี้ยเรียนถูกและดีมีในโลกเย้
ต้องอยู่ตรงนี้
ต่อไปฝรั่งเศสนะคะคุณยุ้ยก็ทำแถมตั๋วเครื่องบินนะคะเรียนฝรั่งเศสนะคะเรียนภาษานะคะ
ต้องซูตรงนี้
ก็แถมตั๋วเครื่องบินด้วยเย้แล้วก็ค่าเรียนปริญญาตรีโทเอกฝรั่งเศสก็จะไม่แพงด้วยนะคะต่อไปประเทศอีกอย่างก็ นะจ๊ะไหนดูหน่อยสิประเทศอะไร ประเทศอังกฤษนะจ๊ะแล้วก็ประเทศออสเตรเลียประเทศอังกฤษเดินนะคะตอนนี้จบมาได้วีซ่าทำงานด้วยนะคะก็มีแบบประมาณว่ามีทุนด้วยนะคะที่ Bangor กับ UWE นะคะแถมตั๋วเครื่องบินนะคะคุณยุ้ยไลฟ์สดตอนนี้นะคะใครสนใจส่งนะคะ Passport Transcript Resume มาที่ Line @studyplus Line @studyplus Line ส่งมาถามมาได้เลยนะจ๊ะส่งมาที่
นี่ค่ะ
Line @studyplus นี้นะคะก็จะมีทุนแล้วก็มีตั๋วเครื่องบินฟรีด้วยนะคะเรียนมหาวิทยาลัยในประเทศอังกฤษนะคะต่อไปนะคะที่ออสเตรเลียขอขอบคุณสปอนเซอร์นะคะ CIM Canterbury นะคะที่ให้ทุนในคืนนี้นะคะโครงการนะคะประมาณเท่าไหร่70,000
เทเข้าไปอีกว่าเธอใส่นี่
กว่าบาทได้วีซ่า9เดือนนะคะตอนนี้นะคะมีตั๋วเครื่องบินด้วยเฉพาะไลฟ์สดนี้เท่านั้นนะคะเฉพาะไลฟ์สดนี้เท่านั้นนะคะ
ไลฟ์สดเท่านั้นนะจ๊ะ
ใช้ไลฟ์สดนี้เท่านั้นนะจ๊ะโอเคนะเฉพาะไลฟ์สดนี้เท่านั้นนะคะนะส่งมาที่ Line @studyplus นี้ได้นะคะส่งมาที่ Line @studyplus นะคะมาขอโปรโมชั่นบอกแถมตั๋วเครื่องบินนะคะโอเคไหม โอเคต่อไปนะจ๊ะประเทศอินเดียใช่ไหมแบบหนึ่งที่อินเดียแบบหนึ่งที่อินเดียนะคะอินเดียค่าเรียนฟรี 100% สัมภาษณ์รู้ผลเลยวันเสาร์อาทิตย์นี้ที่วันเสาร์กรุงเทพวันอาทิตย์ที่สงขลานะจ๊ะเยอรมันเรียนฟรีทั้งหลักสูตรปริญญาตรีโทเอกทั้งหลักสูตรภาษาอังกฤษและเยอรมัน ที่เรามาเรียนฟรีโอเคไหมนะค่าเรียนฟรี 100% ต่อไปนะคะ ต่อไปไอร์แลนด์นะจ๊ะ ประเทศไอร์แลนด์นะคะ เรียนแล้วก็สามารถทำงานได้จบนะคะ ประมาณ 9 ใน 10 นะคะ ก็คือ top นะ top อะไร top 10 นะคะ ทั้งหมดเนี่ยบริษัท IT 9 ประเทศจะอยู่ในประเทศไอร์แลนด์นะคะ ขณะนี้ Google Twitter นะคะ หรือว่าจะเป็นบริษัทดังๆนะคะ Facebook จะตั้งอยู่ประเทศไอร์แลนด์ตอนนี้เป็น hub ของประเทศยุโรปทั้งหมด จบมาได้วีซ่าทำงานด้วยนะจ๊ะนะ ก็ตอนนี้มีทุน 50% เลยประเทศไอร์แลนด์ สมัครผ่านครูยุ้ยฟรีจ้า นะจ๊ะ ต่อไปแคนาดานะคะ แคนาดาเนี่ยนะคะ ก็จะมีถ้าเกิดน้องจะสนใจเรียนทุนนะคะ ปริญญาตรีโทเอกจะต้องมีผล IELTS หรือ TOEFL เท่านั้นฟันธง จับแล้วจับแล้วแจกคืนนี้เย้คลิกไลน์นิดนึง แล้วใส่ถุงมานะคะแบบนึงนะจ๊ะ
เอาใส่ถุง
เลย ลายเด้อคลิกไลน์นิดนึงเด้อ นี่นะจ๊ะครูยุ้ยให้ดูนะจ๊ะนี่เลยปริ้นออกมาแล้วนะจ๊ะปริ้นนะจ๊ะปริ้นปริ้นปริ้นออกมานะจ๊ะใส่ถุงเด้อถุงก็ต้องสีแดงเอายกสูงนิดนึง ยกสูงนะจ๊ะ โอเค จับแล้วแจกจริงคืนนี้นะจ๊ะขอขอบคุณสปอนเซอร์นิดนึงขอปรบมือ
ขอบคุณค่ะ
ไปเรียนภาษา1เดือนที่ Canterbury Language Academy นะคะค่าเรียนฟรีไปเลย 100% นะคะจับมา1คนเด้อ
แทมแทมแทม
Turn it up please Turn it up Turn it up
แทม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 
ได้มาแล้ว1แผ่นนะ จะเอาชื่อที่เท่าไหร่คลิกมา คลิกมาจะเอาที่เท่าไหร่1 2 3 4 5มีคน1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9มี9คนมีอันดับที่เท่าไหร่ให้เลือก
4 5 6 7 8
ครูจะเปิดเดี๋ยวให้เต้นรอก่อนนะคะแล้วจะโหวตนะคะคนไหนที่น้องเลือกเยอะที่สุดครูจะเลือกคนนั้น
อ่ะเพลงจบ
เพลงจบบอกดีเลยนะ ให้เคอรี่มาส่งได้บ่
เคอรีมาส่งได้บ่
ตอนนี้นะจ๊ะครูยุ้ยขอเปิดโหวตนะคะจะเลือกที่อันดับเท่าไหร่เด้อนะคะคลิกมานะจ๊ะ1 2 3 4 5ไม่มี CF แล้วนะเดี๋ยวยังจะมีรางวัลอีกค่ะมันไม่ใช่แค่นี้วันนี้นี่สุดยอดนะเพราะว่าสปอนเซอร์เยอะ
รำเลย
เดี๋ยวดูให้น้องๆโหวตกันก่อนนะจ๊ะครูยุ้ยเต้นรอค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9ที่ไหนดี ย เอาโหวตดูหน่อยซิลัฟฟี่แนนซี่นะจ๊ะคิดว่าดู
จะได้ใครนะจะได้ใครนะ
ประมาณ9แม่ ประมาณ9เนอะโหวตกันเยอะๆนะคะว่าจะเลือกที่อันดับที่เท่าไหร่นะคะเดี๋ยวคุณ 5เยอะนะ
เลข 7กับเลข 9
7 กับ 9เยอะใช่ไหม
เจ็ดเยอะเจ็ดเยอะ
7เยอะมั้ยแต่พี่เห็น5เยอะกว่านะ
เจ็ดเยอะเจ็ดเยอะ เจ็ดกับห้า
5เยอะกว่า
ห้าห้าคนฟังก็ห้าคนฟัง
อันนับซีอันไหนเยอะกว่าโหวตกันเข้ามาเด้ออันดับ1ถึงที่เท่าไหร่นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9อันที่9อันดับจะเอาคนไหน
เก้า
เดี๋ยวเต้นกันขอโหวตกันก่อนนะเดี๋ยวมีรางวัลต่ออีกคืนนี้ดีเวอร์เวอร์มากดีเวอร์เวอร์นะจ๊ะ
ดีไปเอก
เธอดีดับเย้ ดูซิได้ที่เท่าไหร่นะจ๊ะดูซิชอบที่ไหนกันเอ่ย บอยว่าที่ไหน
Top ห้า
5เนอะ
top ห้า top ห้า
ห้า
ที่ไหนเยอะเลขที่อะไรเยอะ
top ห้า
นับซิ กำทีมเรากำลังนับกันอยู่นะจ๊ะรอแป๊บหนึ่งว่าเขาเลือกอันดับที่เท่าไหร่เพราะว่าเราไม่มีเขาเรียกเราไม่ได้ล็อกไว้นะคะเราโหวตตามจริงโอเคไหม
แล้วเลข5มันนำคือขึ้นมาครั้งแรกอะเยอะ
5 เยอะนะ5เยอะมากเลยอ่ะ
ห้าเยอะห้าเยอะ
5โอเค5อย่าเพิ่งจากไปนะคือประกาศมีรางวัลต่อวันนี้มีรางวัลต่อสปอนเซอร์ให้เยอะมากวันนี้ นะจ๊ะวันนี้มีเซอร์ไพรส์จับแล้วยังมี รางวัลต่ออีกอันดับ5นะจ๊ะเดี๋ยวเรามานับกัน อันดับที่1นะ1นะจ๊ะ มาช่วยคุณยุ้ยอ่ะสายตาแย่มากคุณยุ้ยแก่แล้วนะจ๊ะ คนแรกไม่ได้นะคะชื่ออะไรสุธิพรไม่ได้นะจ๊ะคนที่2ไบอันไม่ได้นะจ๊ะคนที่2คนที่1คนที่2คนที่3ชื่ออะไร กรรพัฒน์ก็ไม่ได้นะจ๊ะคนที่4จุฑามาศก็ไม่ได้นะคะ คนที่4โอ้คนนี้ได้รางวัลเพียบเลยนะคะน้องพลอย
วู้ น้องพลอย
ค่าเรียนฟรีไปเลย 100% นะคะที่ Canterbury Language Academy 1 เดือนย่า ดีใจด้วย น้องพลอยวลิสนะคะวันนี้ได้รางวัลเยอะมากเลยดีใจด้วยนะคะ ครูยุ้ยไม่เคยล็อกนะไปถามน้องพลอยได้นะคะไม่รู้จักกับครูยุ้ยเป็นการส่วนตัวนะคะไม่รู้จักเป็นคือทางสปอนเซอร์นะให้เรามาเราจับจริงแจกจริงนะคะน้องพลอยดีใจด้วยนะคะ
ดีใจด้วยจ้า
น้องพลอย confirm นิดนึงน้องพลอยอยู่ในเกมด้วยนะคะก็เดี๋ยวทางทีมงานจะติดต่อไปคืนนี้เลยเพราะเป็นรางวัลใหญ่นะคะก็ค่าเรียนฟรี 100% เลยนะคะที่ Canterbury Language Academy ดีใจด้วยกับน้องพลอยอย่าเพิ่งไปเรามีรางวัลต่อด้วย
เรามีรางวัลใหญ่จ้า
เรามีรางวัลต่อด้วยเด้อ
น้องพลอย
ไปนิดนึง น้องพลอยดีใจด้วยนะคะขอแสดงความยินดีเข้ามายินดีกับทางเรานิดนึงนะคะน้องพลอย ครูยุ้ยเนี่ยเปิดไลฟ์สดเพื่อน้องๆทุกคนเด้อค่ำคืนนี้ หัวใจครูยุ้ยนะให้น้องๆไปทุกอำเภอเด้อในที่ไทยกับสปป.ลาวเด้อ เมื่อเธอไม่เสียวมันเดียวลดได้ไหม
ทำให้เชื่อเรียกว่าเลิกได้มา
ที่ก่อนนอนนะจ๊ะโอเคเดี๋ยวเราเข้ารางวัลต่อไปวันนี้ไม่เหมือนทุกทีขอบอกเด้อจริงไหม
เจ
จริงไหม
ง เจ
จริงไหม
ง เจง
ครูยุ้ยเป็นเชียร์ลีดเดอร์เก่าค่ะจริงๆแล้ว นะจ๊ะ วันนี้ครูยุ้ยนะจ๊ะมีคูปองครูยุ้ยอยู่ไหนแล้วนะจ๊ะมันเยอะมาก
โอ้ยเยอะมาก
คูปอง 1,000 บาท
1,000 จ้า
เฮ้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 1,000
1,000 บาทนะคะ 1,000 บาทรางวัล 1,000 บาทค่ะ
วันนี้ยังไม่ปิดไลฟ์สดเด้อนะจ๊ะทีนี้นะคะน้องๆคนไหนนะคะสนใจสมัครโครงการครูยุ้ยนะคะก็นะคะวันนี้แคปหน้าจอมาเลยนะคะคูปอง 1,000 บาทนะคะก็ถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะคะถึง เมื่อไร ถึงเมื่อไร
เมื่อไรเมื่อไร
เมื่อไรเมื่อไร สิ้นเดือนค่ะ นะคะคุณยุ้ยแจกคูปองนะคะ first come first serve นะคะให้ 20 คนเท่านั้นนะคะแคปหน้าจอนะคะ 20 คนเท่านั้นในไลฟ์สดนี้นะคะ first come first serve แคปหน้าจอโพสต์ตอนนี้เลย
มันละลาย
ละลาย แคปหน้าจอตอนนี้นะคะได้คูปอง 1,000 บาทนะคะสมัครทุกโครงการของครูยุ้ยนะคะจะได้คูปองไปเลยลด 1,000 บาทนะคะทุกหลักสูตร 20 คนเท่านั้นนะคะแคปหน้าจอตอนนี้เลยนะคะ
20 คนนะจ๊ะแคปแล้วเข้ามาจ้า
แคปหน้าจอแล้วส่งตอนนี้ได้เลยหน้าจอนี้ เสียใจ
หน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจ
ตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหัวใจของคุณยุ้ยให้น้องๆใกล้กันเด้อทุกอำเภอนะจ๊ะที่ไทยแล้วก็สปป.ลาวเด้อ โปรโมชั่นนี้ที่สปป.ลาวได้ด้วยเด้อ20 คนเท่านั้นก่อนที่เราจะปิดไลฟ์สดนี้
เธอจะ ฉันไม่มีอะไรเลยเศรษฐกิจไม่ดีบ้านพี่นั้นอยู่ลำบากข้าวอยากมาแพงเงินทองไม่พอใช้ได้20คนยังเด้อได้หรือยัง นะจ๊ะก่อนที่เราจะปิดไลฟ์สดนี้นะคะครูยุ้ยก็ขอ good night นะคะแล้วก็สวัสดีปีใหม่ Merry Christmas ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดหัวใจของครูยุ้ยเดินนะคะให้กับน้องๆไปหมดเลยนะคะโครงการต่างๆทำด้วยใจนะคะก็แบบครูยุ้ยเนี่ยนะคะไปติดต่อเริ่มเสียงแห้งมากๆเลยนะคะก็หลายๆทุนเนี่ยนะคะอย่างเช่นมันจะมีทุน
หัวใจหัวใจ ให้เธอไปจน
100% นะคะก็น้องก็สามารถเข้ามา
เธอขึ้นไปภาคเดียวกันไหม
สัมภาษณ์ได้นะคะโอเคแม็กออนไลฟ์สดนะคะก็ครูยุ้ยจะไปตามดู20
ขึ้นไปภาคเดียวกันกับพวกเรา
คนนี้ที่ได้คูปองเนี่ยนะคะสามารถมาใช้ได้ทุกโครงการของครูยุ้ยนะคะที่จะไปเรียนเมืองนอกครูยุ้ยนะคะโอเคก่อนจากกันนะคะขอเต้นนิดนึง
มีกระเป๋าแจกหรือยัง
ว่าเธอจะมองเธอจะมองเธอมองมองฉันจ้องฉันตาเป็นมัน มาเอามันครูยุ้ยขอโปรโมทนะคะน้องๆมีอะไร สงสัยนะคะที่จะสมัครนะคะหรือว่าโปรโมชั่นสามารถที่จะ add ไลน์ Study Plus นี้ได้นะคะแล้วก็จะมีทุนฟรีด้วยรวมถึงตั๋วเครื่องบินนะคะสามารถสอบถามได้นะคะก็ประมาณ18ประเทศทั่วโลกตอนนี้ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมด ตอนนี้ฉันมีแต่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งขว้างกันหัวใจฉันปีโปรด เฮ้ยเฮ้ยยาวไปยาวไปเด้อตอนนี้นะคะหลับฝันดีนะคะ Good night นะคะ Happy Weekend Merry Christmas เด้อคุณจะต้องไปเรียนแล้วนะคะคุณเป็นเด็กทุนแล้วเจอกันนะคะไลฟ์สดที่ยาวๆแบบนี้อีกทีในเดือนมกราคมนะคะกรุงเทพเจอคุณยุ้ยเสาร์นี้แล้วที่สงขลาเจอกันวันอาทิตย์เด้อ bye
บ๊ายบาย Good night.